เปลี่ยนยังไงถอดประกอบยังไงอะไรต่างๆนะครับ ฝึกห้าวันเนี่ย ท่านก็คุยกันเองก็ได้ ดูแล้วเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระทั้งนั้นนะครับ มันออกตัวไม่ได้ เราเอามือไปช่วยช่วยหมุนช่วยหมุนแล้วมันก็
พอที่จะไปปรับหรือจะไปเพิ่มเติม นะครับ อาจจะไปเพิ่มเติมหรือว่าตรงตรงนี้ได้แค่นี้รับผิดชอบเรา อยากให้เราคำนึงถึงในเรื่องของปลอดภัยในการทำงานอย่างในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกัน
แยกครับ
ก็อย่างนี้แหละครับคือการคือการที่เราเป็นสมมติวันหนึ่งเนี่ยเราปูได้เอาสมมติว่าสี่สิบห้าตารางเมตรหรือว่าห้าสิบตารางเมตรเราปูได้เลย
เข้าไปยังดีบ่ ของแท้
สองสาม
ปูนเสือ
อ่าปูนเสือ ปูนเสือนี่เป็นปูนประเภทไหน อ่ารู้ไหมปูนปูนซีเมนต์มีกี่ประเภท พอทราบไหม เดี๋ยวพวกเราเป็นช่างมารู้ไหม ที่เราใช้กันเนี่ย เออช้างสิงห์โยเป็นเสือใช่ไหมช้างนี่ขายดีใช่ไหมเออ